瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付い。
ที่รักกินอะไรอยู่วะอร่อยไหม
อร่อยสิที่รักเขากินซูชิอยู่เนี่ย
โอ้ยเธอกินไม่แบ่งเขาเลยนะเนี่ย
เอาก็เขาหิวอ่ะ
ว่าแต่ที่เธอกินอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ซูชินะบีมันคือข้าวปั้น
เอาใช่เหรอมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอที่รัก
ไม่เหมือนกันแต่ทึ่ม
เอาใช่เหรอ
ใช่สิเฮ้ย ว่าแต่วันนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรกันดีนะบี
นั่นสิเราจะทำอะไรกันดีอะที่รัก
ก็คือวันนี้เขาจะพาเธอเนี่ยไป ทำอะไรที่มันสยองสยองยังไงล่ะไปไหม
เขากลัวนะที่รัก
เอาไม่ต้องกลัวสิเพราะว่าวันนี้เราจะมาส่งมอบความสุขให้กับคนดู
อ๋อโอเคงั้นได้เดี๋ยวเขายอมไปก็ได้
อืมแล้วเราจะไปที่ไหนกันดีเหรอจ๊ะหรือว่าอันแรกคือโรงเรียนของเราส่วนอันที่สองคือทะเล
โรงเรียนไงที่รัก
เฮ้ยเขาลืมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยมีเรื่องลี้ลับด้วยนะเธออยากฟังไหม
ใช่เหรออยากฟังไหนเล่าให้เขาฟังหน่อย
ก็คือว่าเขาบอกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเมื่อถึงเวลาสองทุ่มเนี่ยรูปปั้นที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีชีวิต
ใช่เหรอ
ใช่สิอยากเห็นไหม
อยากสิที่รักแล้วมันน่ากลัวไหม
แต่เขาก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่างั้นเราสองคนเนี่ยควรจะไปพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูกัน
ได้ งั้นจะไปกี่โมงอะที่รัก
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปเตรียมตัวตอนหนึ่งทุ่มไปไปไปอิ่มแล้วใช่ไหมเธอ
ใช่ที่รักเขาอิ่มแล้ว
นี่โหยไอติมร้านนี้นะคะก็จะบอกว่าเป็นร้านที่มาเปิดใหม่ที่อยู่ข้างๆบ้านของรุ่นพี่นะคะแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยประมาณนึงเลยนะเธอเป็นไงอร่อยไหม
เขาว่าก็อร่อยอยู่นะที่รัก
แต่เอ๊ะข้อเสียของร้านนี้คือพนักงานเนี่ยเล่นแต่มือถือเธอดูสิ
ใช่เล่นแต่มือถืออะดูดิ
ใช่หือบริการก็ขอหักคะแนนแล้วกันนะจ๊ะไปจ้าเฮ้ยเธอ เธอเห็นอะไรหรือเปล่า
เห็นมีผู้หญิงอยู่ข้างนอกคนหนึ่งอะเขาทำอะไรอยู่อะ
เหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังมองเข้ามาในร้านแล้วก็กำลังทำท่าโมโหอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเธอ
เออจริงด้วยที่รัก
หรือจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเป็นชู้กันหรือเปล่า
เออเนาะโคตรแย่นะเธอนะ
ใช่ เธอแบบเนี้ยเธอก็ห้ามทำตามมารู้ไหม
ดูแล้วที่รักเขาไม่ทำอยู่แล้ว
ดีมากไปดีกว่าเราจะไม่ยุ่งของเรื่องชาวบ้านนะคะยังไงเธอก็สู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้จ้า ไปดีกว่าเพราะว่าเราสองคนเนี่ยต้องไปเตรียมตัวนะครับอุ๊ยเออเขาเจอ
เจออะไร
เจอแฟนเก่า
ใช่เหรอ
ใช่หรออะไรล่ะเธอเนี่ยคนนั้นเนี่ยคือแฟนเก่าของเขา
อ๋อแล้วไง
ก็ก็ก็เปล่าหรอกก็บอกเฉยๆไงหึงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ดีมากห้ามหึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแค่เธอคนเดียว
จ้ะ
ฮะเธองอนหรอ
ไม่ได้งอนซะหน่อย
โอเคไปแล้วเราจะไปรอที่ไหนดีล่ะเธอต้องสองทุ่มแน่
รอที่บ้านก็ได้นะ
ไปไปไปงั้นเดี๋ยวเธอมาอยู่บ้านเขาก่อนแล้วกันกลับมาแล้วจ้ามะพร้าวกับเฉาก๊วยอยู่ไหนลูก
มะพร้าวอยู่ไหน
เฉาก๊วยอยู่นี่เหรอจ๊ะ
เอาแล้วมะพร้าวล่ะ
มะพร้าวก็อยู่บนต้นไม้ยังไงล่ะ
ตลกนะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็รอเวลาเนี่ยให้ถึงสักสองทุ่มแล้วกันนะจ๊ะเอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงเรียนของเรานะคะหือบรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างเริ่มน่ากลัวแล้วนะเธอเป็นไงกลัวหรือยัง
ตอนนี้เหรอยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เธอฟ้ามันยังไม่ค่อยมืด
จริงเหรอไม่กลัวเลยเหรอแต่ว่าเขาว่ามันก็แบบแอบมืดๆอยู่นะเธอถ้าเกิดว่าเธอไม่กลัวเนี่ยเขาจะให้เธอเนี่ยเดินนำหน้า
ได้เขานำเองเขาไม่กลัวละ
อ่างั้นก็ดีเลยเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปล่าท้า เจ้าหุ่นยนต์ที่มีชีวิตในตอนกลางคืนนะคะเราจะมาดูว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะสำหรับข่าวลือที่เขาล่ำลือกันนะจ๊ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วที่รักป่ะ
เฮ้ยเธอดูสิเขาว่ามันก็แอบน่ากลัวอยู่นะเธอ
ใช่มันไม่มีคนเลยด้วยอ่ะ
ใช่แล้วตอนนี้นะคือในโรงเรียนนะคะไม่มีใครอยู่แล้วค่ะตอนนี้คือมีแค่เราสองคนที่กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้ไปเร็วไปเร็วตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาก็ตื่นเต้นเนี่ยเขาไม่เคยมาด้วย ตอนกลางคืนอ่ะ
แต่เขาเนี่ยไม่รู้นะว่ามันจะอันตรายกับเราสองคนหรือเปล่าน่ะ
ไม่อันตรายหรอกมั้งคิดมากเธอ
เขาไม่ได้คิดมากนะแต่ว่าที่เขาได้ยินมาเนี่ยก็คือพอมันมีชีวิตเนี่ยมันก็จะมาฆ่าเรา
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วเธอล่ะจะปกป้องเขาไหม
ปกป้องสิเขาก็จะสู้มัน
งั้นก็ไปลุยกันเลยมันอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้นะเธอเธอจำได้หรือเปล่า
เขาจำไม่ได้อ่ะ
ไปค่ะไปดูชั้นสามกันนะคะว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ เธอ ซ้ายหรือขวาดีล่ะ
ขวาร้ายซ้ายดี
งั้นซ้ายแล้วกัน
ได้
เฮ้ย นี่ไง เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วที่รักอันนี้อันนี้เหรอที่ขยับได้
ใช่ หุ่นตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันก็จะขยับได้ แล้วมันก็จะตามฆ่าเรา
ไหนที่รักลองเดินเข้าไปสิ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็มีห้องนี้ด้วยนะเธอ
เอาแต่ห้องนี้เขาล็อกไว้นี่ใช่ไหม
ใช่ ห้องนี้คือเขาล็อกไว้แถมแปะยันไว้ด้วยนะ
เอาอย่างนี้เราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม
เราเข้าไปไม่ได้ แต่ว่าเราใช้มุมบักได้ ไม่ไม่ เขาว่านะ เราเริ่มจากห้องนี้ก่อนแล้วกันนะเธอ อึ๊บ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ย เธอนี่ไง
เอาเอ้ยเธอไปดิ
เฮ้ยเธอ เธอ มันมีชีวิตจริงๆด้วย
เอาแล้วไล่มาอย่างนี้แล้วเราทำไงอ่ะ
เราก็ต้องวิ่งหนี เธอ เธอ เธอเธอ
โอ้ย
เธอช่วยด้วย
เขามาแล้วเขามาแล้วเขาตั้งการ์ดมาแล้วมานี่ดิเฮ้ย
อย่านะ อย่าฆ่ามัน เอ้า เธอไหวไหมที่รัก เธออย่าตายนะเธอ
มาดิ
เธอสู้มัน เธอสู้มัน
ตามแฟนผมไปทำไมวะมานี่ดิ
เธอเขามาช่วยแล้ว เขามาช่วยแล้ว นี่แน่ อย่ามาทำแฟนฉันนะไอ้ว้าว้าเธอเขาจะตายแล้ว เขาเลือดเหลือนิดเดียวเอง
เอา
เธอมันน่ากลัวมากเลย งั้นเดี๋ยวเขาจะจะวับหนีโอเคไหม เราจะไปกันที่โรงพยาบาล ปึ๊บ เธอเป็นไงบ้าง
เขาตั้งการ์ดรอเลยเนี่ยกลัวมันตามมาเนี่ย
โอ้โห นี่เธอตั้งการ์ดรอเลยเหรอเนี่ย
ใช่แต่เขาไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ
เธอแต่ว่าเขาเนี่ยสาหัสเลยนะ
ปางั้นไปหาคุณหมอดีกว่า
ได้ได้คุณหมอคะ ช่วยฮิวหนูหน่อยค่ะ หนูเจ็บเหลือเกิน นี่ค่ะ ต้องเสียค่าฮิวนะคะ ถึง สามพัน เยนเลยเนอะปึ๊บ โอเคเธอ ตอนนี้เนี่ยเขาได้พลังมาเต็มเปี่ยมแล้ว เฮ้ยเธอ เธอมันตามมาเธอ
เอาเธอมาตามมาหนีดิ
เธอ มันนี่มันนี่ เอ้ย เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย เอ้าหมอหนีเลยหมอ เธอ เธอมันนี่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉัน เธอหนีแล้วโอ้
เร็วเร็วเธอเขาจะตายแล้วเหมือนกันนะ
เขาจะตายแล้วเธอ หรือว่าเราควรจะไปแจ้งความ
ไปไหมไปไปแจ้งความไหมล่ะ
ถ้าเราไปแจ้งความเนี่ย แล้วเขาจะเชื่อเราไหมอะว่ารูปปั้นเนี่ย มันมีชีวิตอะมันคือผีอะ
เออเราก็ลืมคิดเลยเนาะ
งั้นไม่ลองก็ไม่รู้ละค่ะทุกคน จังหวะนี้เนี่ย เราต้องแจ้งความแล้วนะคะโอ้ก่อนที่เราจะตุยนะคะ ตำรวจช่วยด้วย มันมีรูปปั้นจะมาฆ่าเราสองคนนะคะ ช่วยด้วยรูปปั้น คุณตำรวจจัดการมันเลยค่ะคุณตำรวจ
เอ้ยตำรวจไอ้นี่อยู่เธอ
โอ้เธอตำรวจไม่น่าไหวอ่ะ ดูดิ ตำรวจสู้เขาค่ะ หนูเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะคุณตำรวจ
ตำรวจสู้ไหวไหมเนี่ย
รูปปั้นตัวนี้เนี่ย มันโหดร้ายเหลือเกิน มันน่ากลัวมากเลยค่ะ ดูสิ อุ้ย ตำรวจตายแล้ว แล้วคนนี้ก็กำลังจะด้องค่ะเรารีบหนีกันดีกว่า เฮ้ยโอ้โหยโอ้โห
ไปเราเพ่นเถอะให้ตำรวจจัดการไปหน้าที่ของตำรวจแล้ว
โอ้เขาขับรถชนเลยอะรูปปั้นตายแล้วอ้าวเธอตายเลยเหรอ
ใช่อ้าวตาย
อ้าวตอนนี้เฟิร์สตุยแล้วเธอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาจะพาเธอมาชุบชีวิต
เออเขาไม่เป็นไรที่รักเขาไหว
ไหวแน่นะ
ไหวสิ
เออแต่ว่าเราเนี่ยต้องใช้เงินถึง ห้าพัน เยนเลยนะคะในการชุบชีวิตเพื่อนน่ะต้องกลับมาที่บ้านก่อนนะคะแล้วก็มาดูว่ามีเงินเหลือหรือเปล่านี่ไง เงินของคุณแม่อื้อขโมยเลยค่ะทุกคน อื้อหือเธอเธออย่าตายนะเขาต้องพาเธอไปที่วัดเพราะว่าที่วัดที่นี่เนี่ยค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะเธอเพราะว่ามันแบบว่าสามารถทำให้เธอเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้
ที่วัดอะนะ
ใช่ที่นี่เลย
เขาจะตื่นใช่ไหม
ใช่เธอต้องตื่นแล้วก็ต้องแข็งแรงเหมือนเดิม
เร็วเธอเขาอยากตื่นแล้ว
ได้เลยเขากำลังวิ่งอยู่
จะถึงหรือยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงเจอแล้ว
ไหนอะแล้วทำยังไงให้เขาตื่น
นี่ไงนี่ไงต้องคุยต้องคุยสวัสดีช่วยชุบชีวิตแฟนหนูทีค่ะเมียว เฮ้ยชุบแล้วเธออยู่ไหนนี่
เอ้าเขาหายไปไหนอะ
เธออยู่ไหนที่รักเฮ้ยเธอกลับมาแล้ว
นี่ไงเขากลับมาแล้วแต่เขาโกรธ
เป็นไรโกรธอ่ะแปลว่าเธอเนี่ยก็คงจะโกรธที่โดนเจ้ารูปปั้นฆ่าใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วมันตายหรือยังเขาสลบไปก่อน
มันตายแล้วเธอรูปปั้นน่ะเอ่อรายงานล่าสุดนะคะคือตอนนี้เนี่ยเราก็ได้พบเจอว่าในโรงเรียนของเรานะคะมีรูปปั้นที่มีชีวิตขึ้นมาจริงๆนะคะแล้วเราก็สูญเสียแฟนไปค่ะแต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถทำให้แฟนของเราเนี่ยกลับมามีชีวิตได้นะคะบอกกันเลยว่าเป็นรูปปั้นที่อันตรายค่ะก็อย่าลอกเลียนแบบนะคะเธอเป็นไงบ้าง
เขาก็ น็อกสลบไปไงโดนรูปปั้นรูปปั้นมันแบบว่าร้ายกาจมากอะ
ใช่ มันน่ากลัวมาก แต่ดีนะที่เขาเนี่ยพาเธอเนี่ยมาชุบชีวิตทันเนี่ย เอาละค่ะทุกคนค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ชอบคลิปนี้กันไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกด
กดไลค์
กดแชร์
นะใคร
ให้พวกเราด้วยนะคะ
นะครับทุกคน
ส่วนคลิปหน้าพวกเราจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พวกเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らは誰さむにあの影みたい、抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。